ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Great World สารคดีที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักสถานที่สำคัญทั่วทุกมุมโลก ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม รวมไปถึงความอัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้นจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ในรายการ The Great World และที่ประเทศจีนที่ซึ่งมีภูมิประเทศกว้างใหญ่ ล้วนแล้วแต่มีสิ่งอัศจรรย์ที่แทรกตัวไว้อยู่ทั่วทั้งประเทศโดยธรรมชาติ ที่เป็นศิลปินนิรนามบรรจงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอันวิจิตรอัศจรรย์ไว้ อีกทั้งฝีมือของมนุษย์ในอดีตที่ไม่มีเทคโนโลยีใดๆมาช่วยสร้างสรรค์ แต่สามารถสร้างศิลปะอันทรงคุณค่าที่ทำให้คนยุคใหม่ต้องตะลึงในความงามอยู่หลายแห่งทั่วประเทศจีน และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมออกจากเมืองตุนหวง มุ่งหน้าสู่เมือง Zhangye ในมณฑล Gansu เพื่อไปชมความงามที่ธรรมชาติได้ก่อกำเนิดสร้างไว้ กับภูเขาสายรุ้ง แต่ก่อนที่เราจะไปถึงหุบเขาสายรุ้ง ภายในตัวเมือง Zhangye นั้น มีอีกที่หนึ่งที่เป็นความเพียรพยายามและความศรัทธาของมนุษย์ที่มีต่อพระพุทธศาสนา ได้สร้างสรรค์สถานที่ที่มีความงดงามเอาไว้ให้เราได้ตะลึงกันครับ วัดพระใหญ่ต้าฝอซื่อหรือ Giant Buddha Temple ที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าสิบแปด มีพระนอนองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ ภายนอกนั้นเป็นวิหารไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งทุกส่วนของตัววิหารนั้นถูกแกะสลักด้วยไม้อย่างประณีตงดงาม และสงบร่มรื่นมากๆ ประวัติความเป็นมาของวัด พระภิกษุสงฆ์ชื่อซีเหน่งเว่ยมี่ได้เห็นแสงประหลาดและได้ยินเสียงสวรรค์มาจากเนินเขาที่อยู่ใกล้เชิงเขา จึงได้มีการสำรวจพื้นที่และได้ขุดพบกรุซึ่งรวมถึงรูปปั้นพระพุทธไสยาสน์จากนั้นก็ได้ทำการสร้างวิหารที่ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นเกียรติแก่นิมิตซึ่งท่านนักบวชเชื่อว่าได้รับการแจ้งมาจากสวรรค์ วัดแห่งนี้ได้ยืนหยัดผ่านกาลเวลามาหลายศตวรรษและถูกดูแลโดยพระสงฆ์จากรุ่นสู่รุ่น แต่ก็ยังได้รับความเสียหายจากการเสื่อมสลาย โดยเฉพาะช่วงที่ประเทศจีนเปลี่ยนระบบการปกครองในช่วงรอยต่อของการปฏิวัติวัฒนธรรม วัดก็ทรุดโทรมลงอย่างมาก แต่หลังจากนั้นก็ได้มีการบูรณะและซ่อมแซมให้วัดต้าฝอซื่อกลับมาสวยงามอีกครั้ง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก วัดต้าฝอซื่อก็ถูกเพิ่มลงในรายชื่อสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งชาติที่สำคัญของประเทศจีน เพราะมีรายงานการค้นพบว่ามีพระคัมภีร์โบราณของพระพุทธศาสนา หกพัน เล่ม ที่ยังคงเหลือรอดอยู่ในวิหารแห่งนี้ ต่อมาในปี สองพันห้า วัดได้รับการบูรณะให้เป็นสถานที่สักการะบูชาของเหล่าศาสนิกชน และในปีถัดไปได้เปิดให้คนได้เข้าชมอีกครั้งหลังจากการบูรณะครั้งใหญ่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยว และผู้คนก็ให้ความศรัทธามากราบไหว้กันพร้อมๆกับนักท่องเที่ยว ซึ่งมาเยี่ยมชมความงามกันอย่างไม่ขาดสาย วัดต้าฝอซื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งที่ไม่ควรพลาดครับ เมื่อแวะมาที่เมือง Zhangye และก็มาถึงจุดมุ่งหมายสำคัญ ภูเขาสายรุ้ง หรืออุทยานธรณีวิทยาเขาสายรุ้งตันเสีย แนวเขาที่ธรรมชาติแต่งแต้มลวดลายเป็นริ้วสีได้อย่างมหัศจรรย์ เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสความสวยงามกันตั้งแต่ฟ้ามืด ซึ่งว่ากันว่าตอนดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นจะสวยงามที่สุด และเมื่อแสงทองค่อยๆปรากฏจากหมู่เมฆ เผยให้เห็นสีสันสดใสที่สวยงามของภูเขาสายรุ้ง ทำให้ผู้ที่ไม่ได้ออกเดินทางมาสัมผัสด้วยตา ยากจะเชื่อว่านี่คือสถานที่ที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้เพราะอะไรที่ทำให้ภูมิประเทศและหุบเขามีสีสันที่แปลกตา มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นั่นก็เพราะเกิดมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก เมื่อ ยี่สิบสี่ ล้านปีก่อน เกิดเป็นเทือกเขาขึ้น กินเวลานานนับล้านปี และลมธรรมชาติค่อยๆพัดเศษหินส่วนเกิน เกิดเป็นรูปทรง อีกทั้งน้ำฝนร่วงลงมากัดเซาะหินทรายสีแดง ให้สีสันของแร่ธาตุชัดเจนขึ้น เป็นงานศิลปะที่เกินกำลังความสามารถของมนุษย์ที่จะสรรสร้าง แต่ธรรมชาติก็บรรจงสรรสร้างประติมากรรมอันสวยงามนี้ไว้ให้มนุษย์ได้ชื่นชมณ หุบเขาแห่งนี้มีความสวยงามและประตูทางเข้าอยู่สามจุด ซึ่งแต่ละจุดนั้นมีความสวยงามแปลกตาไม่เหมือนกัน ประตูแรกที่เราจะพาไปชมคือประตูทางเข้าบิงกัวตันเสีย ซึ่งเป็นทางเข้าที่นักท่องเที่ยวยังไม่รู้จักมากนัก ภูมิประเทศของบิงกัวตันเสียเกิดจากการพัดผ่าและการกัดกร่อนของลมจนกลายเป็นหมู่หินชั้นเก่าแก่รูปทรงสวยงามตระการตา เมื่อเดินเข้าไปสังเกตใกล้ๆจะคล้ายกับว่ามีใครนำแผ่นหินมาเรียงตัวต่อกันสูงขึ้นไปนับร้อยร้อยชั้น ลักษณะภูมิประเทศโดยรวมจะมีความคล้ายคลึงกับแกรนด์แคนยอนของประเทศสหรัฐอเมริกา มีความสลับซับซ้อนของชั้นหินเป็นรูปทรงต่างๆ และที่เป็นไฮไลท์ของบิงกัวตันเสียก็คือภูเขาหินรูปทรงแปลกๆ ถ้าคุณผู้ชมลองเพ่งมองผสมกับการใช้จินตนาการ จะเห็นว่าภูเขาหินเหล่านี้จะมีรูปทรงคล้ายกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ เริ่มกันที่หินตรงบริเวณทางเข้า คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะครับ แล้วจะเห็นว่าหินก้อนนี้มีลักษณะคล้ายกับหัวอูฐ เป็นจุดแรกที่คนมาถ่ายรูปกันพอสมควร เพราะอยู่ใกล้พอที่จะเก็บภาพได้ชัดๆและเมื่อเดินตามทางเดินนี้ขึ้นไป สูงขึ้นไปเรื่อยๆตลอดทาง เมื่อมองไปรอบๆ จะเห็นทิวเขาสลับซับซ้อนแปลกตาสวยงามเป็นอย่างมาก เมื่อสูงขึ้นมาจากจุดแรกอีกขั้น คุณผู้ชมจะเห็นว่าแถบนี้จะมีหมู่หินสูงขึ้นโอบล้อมรอบเต็มไปหมด ถ้ามองดูเผินๆเราจะคิดว่าก็แค่ภูเขาหิน แต่ถ้าเพ่งดูดีๆเราจะเห็นเป็นรูปเต่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชม เต่าตัวใหญ่เป็นหิน ไม่เพียงเท่านั้น ข้างๆหัวเต่าจะมีแท่งหินตั้งขึ้นมาคล้ายกับมีงูชูคอสูง ท่าทางราวกับว่าหยอกล้อหรือพูดคุยกับเจ้าเต่ากันอย่างสนิทสนม ดูๆไปก็เริ่มที่จะสนุกแล้วใช่ไหมครับ ว่าข้างหน้าจะมีอะไรให้เราได้ใช้จินตนาการได้อีก ต่อมาก็มาถึงจุดที่ต้องขึ้นบันได ก็นับว่าสูงชันและเหนื่อยกันพอสมควรแต่เมื่อขึ้นมาแล้ว วิวบนนี้กลับสวยงามมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ เพราะเราจะเห็นทิวเขาสลับซับซ้อน ไล่โทนสีสลับชั้น ตัดกับหมู่ภูเขาหินงดงามแปลกตาจริงๆครับและถ้ามองดีๆ เราจะเห็นแท่งหินรูปทรงสะดุดตา เมื่อใช้จินตนาการและเพ่งมองดูดีๆ จะเห็นเป็นหินรูปเด็กหญิงและแม่ที่เหมือนกำลังจะรอคอยพ่อที่กำลังจะกลับบ้าน ไม่ใช่แค่เหมือนกับสัตว์เท่านั้น รูปคนก็ยังมีเหมือนกันนะครับเมื่อเดินต่อมาเราก็จะเจอรูปนกอินทรีและคบไฟ บางจุดเราต้องมองและจินตนาการดีๆ ก็จะพบว่ามีหินที่คล้ายกับผู้หญิงถึงเจ็ดคน ก็เป็นการสร้างสรรค์ของธรรมชาติให้เกิดคุณลักษณะรูปร่างของหินที่ไปคล้ายกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ นี่ก็คือฝีมือของธรรมชาติที่ได้บรรจงทำให้ประตูบิงกัวตันเสียนั้นแปลกและสนุกที่ได้ใช้จินตนาการและเพลินตาเป็นอย่างมากครับ อีกประตูทางเข้าที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน คือทางเข้าสู่หนานตันเสีย หรือหุบเขาน้ำแข็ง ที่อุทยานนี้จะมีจุดจอดรถไฟฟ้าสองจุด ซึ่งจุดที่สองเป็นจุดที่รถไฟฟ้าจะจอดรออยู่เบื้องล่าง บรรดานักเดินทางจะต้องเดินขึ้นบันได ที่ทางอุทยานสร้างไต่ไปตามเนินเขาเอาไว้ ให้ผู้มาเยือนเดินขึ้นไปสัมผัสทิวทัศน์ความสวยงามได้อย่างสะดวกสบาย และแล้วก็มาถึงประตูทางเข้าที่สวยงามที่สุดและมีชื่อเสียงไปทั่วโลก นั่นก็คือประตูหลินเจ๋อตันเสีย เป็นทางเข้าที่นักท่องเที่ยวรู้จักและเดินทางมาเยือนกันมากที่สุด เพราะเป็นที่ตั้งของภูเขาสีรุ้ง ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกา โดยรถของอุทยานจะจอดให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามของภูเขาสีรุ้งทั้งหมด สี่ จุด โดยแต่ละจุดผู้ที่มาเยือนจะต้องเดินขึ้นบันไดไปชื่นชมความสวยงามด้วยตัวเองนะครับ ในแต่ละแห่งมีความสวยงามและเห็นภูเขาเป็นสีรุ้งลวดลายต่างๆแปลกตาไม่ซ้ำกัน โดยจุดแรกนั้นเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและเห็นความสวยงามของหุบเขาสีรุ้งได้อย่างเต็มตาและมีจุดให้ขึ้นเขาไปชมวิวจากมุมสูงให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพกันอีกด้วยครับ การไปในแต่ละจุดนั้นคุณผู้ชมต้องนั่งรถบัสไปเพราะในอุทยานหุบเขาสายรุ้งนี้กว้างใหญ่มากๆครับ ซึ่งระบบการขนส่งและการจัดการที่จีนนั้นดีมากๆและวิวข้างทางก็สวยเพลินตาเหมือนเป็นการผจญภัยเล็กๆได้เหมือนกันครับ จุดต่อไปที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนั้นจะมีลักษณะเป็นทางเดินไม้ทอดยาวมีจุดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป และเดินต่อไปอีกหน่อยก็จะเจอกับบันไดสูงชัน แต่เมื่อขึ้นไปแล้วก็เป็นอีกทิวทัศน์ที่สวยไม่แพ้จุดแรกเลยทีเดียวครับ จุดชมวิวนี้ซึ่งเมื่อเรามองไปก็จะเห็นว่ามีภูเขาและชั้นหินต่างๆมากมายล้วนแล้วแต่มีสีรุ้งแซมอยู่สวยงามเต็มไปหมด ทำให้เดินถ่ายรูปกันเพลินตลอดทางเดินที่ทอดยาวไปสิ้นสุดจุดที่สาม ซึ่งเราต้องนั่งรถบัสต่อไปจุดสุดท้ายกันครับ และจุดสุดท้ายนี้ ผู้คนนิยมมาถ่ายรูปชมความงามกันเยอะเป็นพิเศษครับ เพราะสามารถมองเห็นภูเขาสีรุ้งสลับซับซ้อน สีสันสวยงามได้อย่างเต็มตา และตรงนี้ยังมีบริการขึ้นบอลลูนไปชมหุบเขาสายรุ้งในมุมสูงกันได้อีกด้วยครับ หรือถ้าใครกลัวความสูงก็สามารถเดินชมวิวที่สวยงามไปเรื่อยๆ พร้อมกับถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำก็ไม่ผิดนะครับ เพราะที่หุบเขาสายรุ้งแห่งนี้เดินทางมาค่อนข้างไกลและลำบากพอสมควร แต่เมื่อมาถึงแล้วเรามองเห็นความสวยงามนั้นตรงหน้า เราอาจจะร้องอุทานอยู่ในใจหรือจะตะโกนออกมาก็ได้ ว่ามันคุ้มค่าจริงๆที่ดันด้นมาเยือน ทั้งหมดนี้ก็คือความสวยความยิ่งใหญ่จากฝีมือศิลปินเอกนามว่าธรรมชาติ ที่ได้บรรจงแต่งแต้มรังสรรค์สีรุ้งทั่วทั้งหุบเขา ที่ผ่านกาลเวลามานับล้านล้านปี และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งมีไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้ ตันเสียภูผาสายรุ้งแห่ง Zhangye นามนี้คุณจะไม่ลืม ถ้าได้มาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิต